ไอ้ชาติ มึงตาย มึงฆ่ากู
เสียงโหยหวนและเสียงร้องอาฆาตแค้นดังก้องหมู่บ้านในยามค่ำคืน ผู้คนในหมู่บ้านรีบเข้าบ้าน เพราะหวาดกลัวและสยดสยองกับความอาฆาตแค้นของนวล นวลหญิงสาวที่งดงามและมีชีวิตอยู่ในชนบท เธอเป็นที่หมายตาของหนุ่มๆ ทั้งในหมู่บ้านและต่างหมู่บ้าน แต่นวลมีคู่หมั้นชื่อว่าสมชาย ทั้งสองรักกันมากและมีแผนที่จะแต่งงานกัน แต่โชคร้ายที่นวลตั้งครรภ์ก่อนแต่งและเกิดเรื่องราวไม่คาดฝันขึ้น คืนหนึ่ง ขณะที่นวลกลับบ้านจากงานเลี้ยงที่บ้านเพื่อน เธอถูกฆาตกรรมโดยชายหนุ่มที่เป็นคนรักเก่าของเธอ ชายหนุ่มรู้สึกอิจฉาและแค้นเคืองที่นวลมีคู่หมั้นใหม่ เขาวางแผนฆ่านวลและทิ้งศพของเธอไว้ในป่าลึก ศพของนวลไม่ได้รับการทำพิธีฝังศพอย่างเหมาะสม ทำให้วิญญาณของเธอไม่สงบและกลายเป็นผีตายท้องกลมที่อาฆาตแค้นเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นผู้คนในหมู่บ้านเริ่มเห็นวิญญาณของนวลเดินตามทางในป่าและบริเวณใกล้เคียง บางคนเล่าว่าได้ยินเสียงร้องของหญิงสาวในวันพระจันทร์เต็มดวง และบางคนเล่าว่าเห็นหญิงสาวดวงตาแดงก่ำด้วยความโกรธแค้น
ผี ผีหลอก
รอกูด้วย
อีผีเวร มึงอย่าตามกูมา
มึงจะหนีไปไหน มึงจะหนีไปไหน ผู้คนที่โดนหลอกหลอนต่างพากันจับไข้หัวโกนกันเป็นแถว แต่เสียงที่สร้างความสยดสยองให้ผู้คนที่สัญจรผ่านไปผ่านมา คือเสียงของวิญญาณสาวกล่อมลูกที่ดังอย่างโหยหวน
ยาว 3 เซน 15 วา
ความหวาดกลัวของชาวบ้านเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนต้องไปขอความช่วยเหลือจากพระคุณเจ้า วิญญาณของนวลออกตามหาชายที่ทำร้ายเธอและลูก
ไอ้ชาติ มึงตาย มึงฆ่ากู
อีนวล มึงปล่อยกูไป มึงปล่อยกูไป กูกลัวแล้ว
มึงจำวันที่กูร้องขอชีวิตมึงได้ไหม กูร้องขอชีวิต มึงให้ชีวิตกูคืนไหม
<laughs> มึงฝันไปเถอะว่ากูจะปล่อยมึงไป ทันใดนั้น เสียงพระสงฆ์เดินเข้ามาและเสียงสวดมนต์ดังก้องป่า
หยุดเถิดสีกาเอ๋ย
วิญญาณของนวลหันกลับไปมองเสียงนั้น เธอได้แต่ตกตะลึง และร้องไห้ออกมาด้วยความดีใจ
หยุดเถิดสีกาเอ๋ย อย่าก่อเวรก่อกรรมอีกเลย อาตมาขอบิณฑบาต ให้มันจบกันที่ชาตินี้ จะได้ไม่จองเวรซึ่งกันและกันอีก
แต่มันฆ่านวล ทำให้นวลกับพี่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน อย่างนั้นเราคงได้แต่งงานกันอย่างมีความสุข นวลแค้น
ความแค้นมันทำให้เราตกต่ำ อโหสิกรรมให้ทุกคน ตัวข้าเองก็อโหสิกรรมให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น และจะขอบวชไปตลอดชีวิต
นวล อนุโมทนาบุญกับพระ วันนี้ นวลคงได้กราบลาพระแล้วจริงๆ ชาติหน้ามีจริง หวังว่าเราคงได้เจอกันอีก
วิญญาณของนวลสลายลอยขึ้นไปบนฟ้า ชาติกลายเป็นชายหนุ่มสติฟั่นเฟือน และเรื่องเล่าของนวลก็กลายเป็นตำนานแห่งทุ่งมหันต์ที่เล่ากันมาจนถึงทุกวันนี้